สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะหากท่านเกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะหรือหากท่านรู้จักคนที่เกิดราศีเมษฝากแชร์ไปให้เขาได้รับรู้คลิปนี้ด้วยนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะและจะบอกด้วยนะคะว่าท่านมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะโดยรวมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนะคะโดยรวมแล้วช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีดวงได้รับข่าวดีจากบางสิ่งบางอย่างมีความสุขมากขึ้นสบายใจมากขึ้นการงานของท่านในช่วงนี้ก็ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆจะมีการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะมีการเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างด้วยค่ะบางท่านก็จะมีการจบจากงานเดิมเริ่มต้นทำงานใหม่หรือจบจากสัญญาเดิมมีการเซ็นสัญญาใหม่หรือต่อสัญญานั่นเองค่ะจบจากโปรเจกต์เดิมเริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่งานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะทำสำเร็จในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันปัญหาบางปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้จะดีขึ้นหรือไม่ก็จบลงมีทางแก้ทางออกหากเรื่องนั้นยังไม่จบนะคะเรียกได้ว่าเบากว่าที่ผ่านมาไม่หนักอึ้งเช่นที่ผ่านมานั่นเองค่ะช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นบางท่านจะต้องรับผิดชอบมางานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปเป็นช่วงที่ท่านนั้นวุ่นวายพอสมควรเพราะว่าภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้นค่ะขอให้ท่านตั้งใจทำงานให้ดีๆทุ่มเทกับงานให้ดีๆเพราะว่าช่วงนี้งานของท่านนั้นโดดเด่นมากผลงานออกมาดีงานจะให้โชคให้ลาภเช่นให้ชื่อเสียงให้ทรัพย์สินเงินทองได้รับความ ได้รับคำชมเชยจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ขอให้ท่านลุยทำงานให้เต็มที่ เพราะเป็นช่วงที่ท่านยิ่งทำยิ่งได้ เหมาะแก่การสะสมผลงาน ช่วงนี้ท่านทำงานเก่งค่ะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เช่น พ่อค้าแม่ขายเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป พนักงานขายกินเปอร์เซ็นต์นะคะ ช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นลุยทำงานให้เต็มที่แล้วท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าท่านจะเหนื่อยมากต้องพูดมากพูดเยอะขึ้น จึงจะค้าขายสำเร็จ สติปัญญาและไอเดียดีความคิดลื่นไหล ไม่ค่อยตื้อๆตันๆเหมือนช่วงที่ผ่านมาในช่วงนี้ และที่สำคัญคิดอะไรได้ไวขึ้น ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิด ช่วงนี้ไอเดียดีๆไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องถือว่าดีมากเลยทีเดียว แต่ก็ต้องขอบอกชาวราศีเมษล่วงหน้านะคะว่าช่วงนี้กว่าท่านจะได้อะไรมาไม่ง่ายเลย บางอย่างต้องทำซ้ำ ต้องฟันฝ่าและอดทนมากๆจึงจะสำเร็จ ฉะนั้นอย่าใจร้อนวู่วาม ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ให้ไปตามขั้นตอนอย่าข้ามขั้นตอนโดยเด็ดขาด เพราะว่ายังไงท่านก็ทำสำเร็จ ให้มีสติและมีสมาธิทั้งในด้านของการทำงานและการใช้ชีวิตนะคะ ช่วงนี้ท่านมีแรงกระตุ้นจากภายในค่ะอยากทำนั่น อยากทำนี่ อยากมีอยากได้ ยังไงก็ใจเย็นๆ ทำทีละเรื่อง โฟจะ โฟกัสทีละเรื่องนะคะ ช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนค่ะ อะไรก็อยากจะให้เสร็จไวๆ ทั้งๆที่เป็นไปไม่ได้ ขอให้มีสติและใจเย็นๆนะคะ ขอเน้นย้ำ ช่วงนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะ มีดวงได้ไปในที่ที่ท่านนั้นยังไม่เคยไปมาก่อนจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะ ท่านจะได้เจอกับใครบางคนที่ไม่ได้เจอมานาน จะได้ทำงานที่ไม่คิดว่าจะได้ทำด้วย ใครบางคนจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจหงุดหงิดรำคาญใจ อยากจะทำอะไรให้ท่านนั้น รีบลงมือทำ ท่านอยากจะทำอะไรท่านก็จะได้ลงมือทำ อยากจะ อยากจะทำงานชิ้นไหนจะได้ทำ ช่วงนี้งานยุ่งงานเยอะแต่ท่านจะสนุกกับการทำงานมากๆ และท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ช่วงนี้เหนื่อยและหนัก แต่จะมีข่าวดีเกิดขึ้น คนจะช่วยเหลือ support ท่านดีขึ้น ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานเพิ่ม ทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปด้วย และนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัส จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา ข้อนี้มีแน่นอนโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะแม้แต่ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ก็จะเจองานลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกัน งานที่คิดว่า ง่ายกลับไม่ง่าย โดยรวมรับมือกับงานได้ แก้ไขกับปัญหาก็เก่งมากๆค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีเมษกันบ้าง ช่วงนี้ท่านมีโชคด้านการเงินนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษหรือว่าได้เงินจากสิ่งที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ บางท่านได้เงินจากการแก้ไขกับปัญหา บางท่านได้เงินจากการเจรจาต่อรอง บางท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือสำเร็จ ช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินค่ะ การเงินเข้าออกเข้าออกได้มาจ่ายไป ท่านเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น จะมีรายจ่ายที่ท่าน ไม่คาดไม่ถึงเข้ามา ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะ รายจ่ายบางอย่างไม่ถึงอยาก ถึงไม่อยากจะจ่ายแต่ก็ต้องจำใจจ่าย โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและรถนั่นเองนะคะ ช่วงนี้มีมาแน่นอนค่ะ เช่นจู่ๆหม้อหุงข้าวพังตู้เย็นเสียแอร์น้ำหยดหลังคารั่ว หรือไม่ก็อยู่ๆก็รถมีรอยขีดข่วนยางแบนจอดอยู่ดีๆก็มีคนมาชนเฉยเลย หรือขับชนนั่นชนนี่เล็กๆน้อยๆนะคะ และช่วงนี้ค่ะ ท่านจะหมดเงินไปกับการสนองกิเลสตัณหาของตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ เจอสิ่งของถูกใจซื้อเลยอยากได้มานาน หรือบางครั้ง ของที่ท่านอยากได้ลดราคาหนักมากต้องรีบซื้อเดี๋ยวจะหมดซื้อไม่ทันคนอื่น ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ เพราะว่าช่วงนี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้านั่นเองนะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้นค่ะ หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ ช่วงนี้นะคะ การเงินของท่านนั้น ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเข้ามาเยอะ แต่ว่าท่านจะหมุนเงินได้ การเงินยังสามารถบริหารจัดการได้ มีกินมีใช้ เงินจะไม่มีคำว่าขาดมือนั่นเองค่ะ และหากท่านติดขัดมีปัญหาด้านการเงิน ท่านจะแก้ไขได้ทุกครั้งนะคะ จากนี้ไปการเงินของท่านจะค่อยๆดีขึ้น และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่มด้วยนะคะ แต่ว่าจากนี้ไปท่านจะเหนื่อยมากๆกว่าจะได้เงินมา บางครั้งต้องทำงาน ต้องทำมากกว่าหนึ่งครั้งจึงจะสำเร็จและได้เงิน เงินที่ท่านจะได้หลักๆก็มักจะมาจากงาน และจะมาจากความรู้ความสามารถจากการลงมือทำของตัวท่านเองเป็นหลัก ท่านจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้าน หมุนเงินหนักมากและรายจ่ายที่เข้ามาก็ล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นจำเป็นจะต้องจ่ายทั้งสิ้นบางครั้งท่านจ่ายไปแต่ท่านจะได้สิ่งของกลับมา หรือว่าได้รอยยิ้มได้ความสุขกลับมา ไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ขอเตือนล่วงหน้า แต่จะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง หรือว่ามีข่าวดีจากการเดินทางค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจ จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ขอให้ท่านนั้นเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ เพราะว่าช่วงนี้คนที่เข้ามาค่ะ มักจะไม่ค่อยจริงใจ มาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวท่านเท่านั้น หรือไม่ก็มักจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่ามีคนคุยอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ชีวิตคู่เป็นช่วงที่ท่านต้องเห็นอกเห็นใจกันให้มากๆ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก และอย่าพูดเองเออเอง อย่าคิดเองเออเอง อะไรที่พูดแล้วทำร้ายจิตใจคนฟังก็ขอให้ท่านหลีกเลี่ยง ให้ท่านคิดก่อนที่จะพูดเสมอ แต่หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ ให้ท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองได้เลยค่ะ คู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ในยามนี้นั่นเองนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังจะเกิดอุบัติเหตุเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ระมัดระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ และมักมีอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย ระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบนะคะ ค่ะขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขและสมหวังในทุกๆด้าน สวัสดีค่ะ